ขอนอบน้อมแด่พระผู้ม um as ีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบินทิกะเศรษฐี พระราณรสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระพุทธพธนนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาวิชชาเป็นหัวหน้าในการยังอกุศลธรรมให้ถึงพร้อมเกิดร่วมกับความไม่ละอายบาปความไม่สะดุ้งกลัวบาปความเห็นผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้ไม่รู้แจ้ง ประกอบด้วยอวิชชาความดำริผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความเห็นผิดเจรจาผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความดำริผิดการงานผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้เจรจาผิดการเลี้ยงชีพผิดย่อมเกิดมี แก่ผู้ทำการงานผิดพยายามผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้เลี้ยงชีพผิดระลึกผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้พยายามผิดตั้งใจผิดย่อมเกิดมีแก่ผู้ระลึกผิดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนวิชาเป็นหัวหน้าในการยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมเกิดร่วมกับความละอายบาปความสนุ้งกลัวบาปความเห็นชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้รู้แจ้งประกอบด้วยวิชาความดาริชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความเห็นชอบ เจรจาชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความดํารีชอบการงานชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้เจรจาชอบการเลี้ยงชีพชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้ทำการงานชอบพยายามชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้เลี้ยงชีพชอบระลึกชอบ ย่อมเกิดมีแก่ผู้พยายามชอบตั้งใจชอบย่อมเกิดมีแก่ผู้ระลึกชอบแล